ยัง
แม่ที่หนูใส่อยู่ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นไซส์ M นะคะตอนนี้เหลือห้าตัวนะตัวที่หนูใส่อยู่น้องตาฟ้านี่นะน้องตาฟ้าน้องตาฟ้าน่ารักมากพูดจริงๆใครจะเอาเหลือแค่เก้าตัวสุดท้ายนะคะ
สามพันแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบแปดบาท
แล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต้องรอ
แล้วก็ไซส์ S นะคะ เหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นตัวนี้ใครจะเอากดได้เลยโคตรจะน่ารักพูดจริงๆไม่โกหก
ของคุณพีครับ
ค่ะ
ที่ทำแล้วว่าทำไมเก่งถึงโดนนี้เพราะว่าโดนฝุ่นระบบเต็มเลย
แม่แม่ขอยี่สิบสอง มีคนขอยี่สิบสอง
น่ารักมาก
นี่ครับ ก็ไม่ว่า
โคตรจะน่ารัก
ที่จะไปถึงคุณพีพอพอเข้าใช่ไหม
ยาว
พอเก่ง
น่ารักเลย
ขึ้นหมดเลย
อีกอันหนึ่งค่ะ
บอล
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นทรงแบบ slim เข้าเข้า shape เราเนอะเข้าล่างเนอะไซส์ M เหลือสี่ตัวสุดท้ายไซส์ S เหลือสามตัวสุดเอ้ยเหลือสี่ตัวสุดท้ายเหมือนกันไซส์ S อกสามสองนะคะไซส์ A ไซส์ S อกสามสองไซส์ M อกสามสิบสี่นะแต่หนูอกสามสิบหกตอนนี้หนูใส่ไซส์ S อยู่แม่มันก็จะมีความตึงๆนิดนึงเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือไซส์ M อาจจะใส่ได้เช่นเดียวกัน
ทุกคนนี่คือ oversize อีกลายหนึ่ง น่ารักมากเลยอ่ะ
แม่แม่อยากเห็นตะกร้ายี่สิบสองค่ะ
แล้วไม่อยากมีใครอยากเห็นตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยเหรอที่ใส่อยู่เนี่ยครับ
แขนยาวอีกใช่ไหมได้เดี๋ยวใส่มาให้
พี่แขนยาวน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตะกร้าแก้มหมูแป๊บหนึ่ง
ได้
พี่เก่ง
ครับ
ต่อยี่สิบสองนะคะ
ทุกคนมีใครอยากได้ oversize ตัวนี้ไหมอกห้าสิบสี่น่ารักมากเลยนะหัวใจแดงอ่ะ
วิหนูจะทานป้าไซส์ M เหลือสามตัว ถ้าหนูซื้อไซส์ S อาจจะอึดอัดเกินไป เธอน่ารักมากเธอฉันพูดจริงๆเธอกดได้เลยตัวเนี้ยคือตาฟ้ามันมีแบบ เข้าใจป่ะบางคนอาจจะไม่ชอบสีแดงก็มีเกิดขึ้นได้หรือการที่เราไปใส่กับกางเกงยีนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบเห็นป่ะ
เหลือแค่สองเอง
ใครชอบสีดำสีฟ้าคือกดได้เลย
อยาก อยากได้ตะกร้านี้แล้วใช่ไหมโอเค
M เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาของแก้มบุ๋ม M สองตัวสุดท้ายก่อนใครจะกด
M สองตัวสุดท้ายแล้วแม่
เดี๋ยวของแก้มบุ๋มเสร็จปักยี่สิบเอ็ดให้พี่นะ
ฉันถ้าฉันไม่กดตอนนี้ฉันก็จะไม่ได้แล้วนะรู้ยัง
หนูใช้ของเขากดได้นะ
พี่ยิงได้นะถูกไหม
แล้วไม่เอาแล้วไม่กินแล้วข้าวเข้ากด
พรุ่งนี้เน่มากี่โมงพี่พีชเย็นๆครับ
ผมซื้อไม่ได้พี่พีท
มาซื้อได้
เอายี่สิบเอ็ดก่อนเลย
เอายี่สิบเอ็ดก่อนครับ
เอายี่สิบเอ็ดก่อน
ไซส์ M พี่พีทแม่
ของเปลี่ยนครับ
มาหนูใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยว
เร็ว
เอ็มเหลือสอง
เขาลองจ่ายทีเดียวทุกคนยี่สิบเอ็ด
พี่พีทจะใช้คำว่ารอพี่พีทต้องจ่ายเลยตอนนี้
อันนี้ไอ้ลองกดตอนยี่สิบเอ็ด
จะหมดแล้วนะ
มันไม่ได้มันจะหมดมันเหลือสองตัว
อ่าลองดูลองดู ลองดูลองดู
ลองไปลองมาอดนะ
อืม
เอาขายมาสิ
ไม่เดี๋ยวเขาต้องกดใส่ให้ไง
แล้วเขาไม่มีเติมนะคะอันเนี้ยหมดแล้วหมดเลย
พี่พีเธอเร็วๆใครจะเอาน่ารักมากอันนี้ไม่ใช่ใส่ไปเที่ยวเลย
ถ้าติดขัดแล้วเอา
ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยไปดีเลย
ทำไมอ่ะ
เอาแก่มากพี่จุ๋ม
จ๋า
ไซส์ M กดได้บอ
ได้นะ
มาขอมือถือหน่อย
ไม่รู้จ่ายเงินได้เปล่าอ่ะ
เธอเร็วๆไซส์ M เหลือสองตัวสุดท้าย
ได้แต่ว่าเราจะจ่าย
กดกดอันนี้ให้ด้วยกดอันนี้ทุกคน
เราจะจ่ายเฉพาะเรา
oversize นะ
ไม่รู้จ่าย
ตะกร้าตะกร้าที่ปักยี่สิบเอ็ดขึ้นมา
ตัดแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนะครับห้าสิบสองกับห้าสิบสี่เท่านั้นและเพิ่งรู้จริงๆว่ากล่องมี oversize มีแค่สองลายอันนี้เป็นลายหัวใจแดง
ได้ไหม ไหม
หนูเสียค่าส่ง
น่ารักอะมาก
ไม่ได้ตัวอยู่ข้างนอกปะ
และอันนี้คือไซส์ M อกห้าสิบสี่นะห้าสิบสี่มันมีแค่ห้าสิบสองกับห้าสิบสี่เลือกเลยครับและคือตัวนี้มันเป็นไซส์ที่ถูกต้องเพราะว่าคอมันไม่ใหญ่แขนมันยาวความยาวเสื้อกำลังดีแล้วหัวใจอยู่ตรงปลาย
โอ้ยตัว ได้ จะหมดไหมเนาะ
อันนี้เป็นไซส์ oversize รอ flash sale แป๊บหนึ่ง
อีก อีกสามสิบวิครับ
รอ อีกสามสิบวิ flash sale อันนี้เป็นตัวสุดท้ายของตัว
จ้า
oversize แล้วนะแบบที่บอกมีแค่สองตะกร้าใครอ่ะสาย oversize อ่ะ
ต่อยี่สิบสอง
กดเลยของกอมแล้วราคาวันนี้
ตอนไหนคะ
ตอนต่อยี่สิบสอง
ถูกมากทุกคนรู้ไหมว่าตัวนี้ป้ายราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่
สอง standby
ราคา
สี่พันเก้าร้อย
สี่พันเก้าร้อย นะ oversize เขาอะ
X X L
แล้วตอนนี้ตอนนี้ทุกคนจะได้ในราคา flash sale flash sale แบบ
ใส่ M
flash sale จริงๆอะไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยแล้วกอมไม่เคยลด เวลาไปอยู่แบบหน้าห้างแทบจะไม่ลดเลยแล้วเวลาเขาทำลดส่วนใหญ่อะมันจะต้องพ่วงคือหมายว่าแบบซื้อสองตัวลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อสามตัวลด สิบห้า เปอร์เซ็นต์ แล้วปีนึงทำครั้งเดียว
X X L นะเนี่ย สวยคือ X X L ก็น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตะกร้าร้อยให้ใครรอตะกร้านี้รอ
เอ็กซ์ก็ใส่รวมเนาะ
flash sale แป๊บหนึ่งใครกดอันนี้ได้บ้าง
ไอตัวนี้ก็น่ารักอะ
อันนี้สาม
มาแล้วครับ flash sale มาแล้วค่ะ
พวกนี้ใส่ตัวนี้ตัวน่ารัก
flash sale มาแล้วเหลือ
สามพันสาม
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก oversize นะครับกล่องนะ
ขอให้ได้กด
ใส่เบื่อไปขายต่อได้ได้สองพันแน่ๆอยู่แล้ว
จ่ายไม่ได้จ่ายเลยยังสองตัวอยู่เลยเนี่ย
แจ้งเวลา
มีคนถามหารองเท้าพี่พีทค่ะ
รองเท้าสีขาวหมดแต่สีแดงมี
สีดำ
แต่เพื่อนของคุณแก้ม
เออ สีดำแดงมีสีนี้มี เดี๋ยว flash sale ให้รอแป๊บหนึ่งถูกมากนะ
ประมาณห้าพันนิดๆค่ะ
ทุกคนใครจะเอา oversize นี่ใครกดให้ผมได้ไหมไซส์ M เนี่ย
ให้ตัวไปลองกดดูก่อน
สามพันเก้าค่ะ
คือข้อดี
เหมือนยืมเสื้อผู้ชายมาใส่เลยอ่ะ
น่ารัก
ได้เหมือน
X X L
ซื้อได้คุณบุ๋ม
เหมือนยืมเสื้อผู้ชายมาใส่
เฮ้ยตัวนี้เขาได้นะ
ฮะ
เขามี
หรอหนูจะกดไม่หนูกดตาฟ้าอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อแต่ตัวนี้มีอยู่
ตัวนั้นซื้อ
เอากลับมาคืนหมดแล้วค่ะ
ไม่พี่ปูให้มาเมื่อกี้
แม่แม่ค่ะตะกร้ายี่สิบสองลำดับถัดไปนะคะแม่รอนิดนึงนะคะ
น่ารักป่ะ
ทุกคนไม่มีใครเอาตัวนี้เหรอตัวนี้น่ารักมากเลยนะจะอยู่ให้อีกหนึ่งนาทีใส่ไซส์
อันนี้ตะกร้ายี่สิบเอ็ดนะคะของพี่พีท
M อกห้าสิบสี่ครับ
ได้ปะ
ไซส์ S อกห้าสิบสองมันเป็นทรง oversize ที่ถูกต้อง
ตัวตัวกดได้ต้องวิ่งไปข้างนอกเอาปะ
เอาตัวนี้
ไปไป
ไซส์ M ปักอยู่
ไปวิ่งออกไปใหม่ไปตัวไป
ไม่มันจ่ายได้
มาไว
ทุกคนมันแบบคือไม่เคยเจอกล่องที่แขนยาวแบบนี้ต้องบอกอย่างนี้กันเสื้อยืดกล่องอ่ะ
ตัวเห็นว่าจะกดแถวนี้ออกวิ่งข้างนอกเหรอ
ปกติสองเอ็กซ์ แอล อ่ะมันตกอกประมาณสี่สิบแปด
ก็ให้มันเป็นสามตัว
สี่สิบเก้า เท่านั้นแหละ
พี่พีทใส่ไซส์อะไรคะ
แล้วคือ นี่ไซส์ M นะครับไซส์ M นะ
ไซส์ M เหรอ
ใช่ไซส์ M อกห้าสิบสี่เลยนะห้าสิบสี่นะถ้าใครจะเอาถ้าใครกลัวใหญ่ไปก็ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองก็ไซส์ S
อันนี้เหมาะกับพีทนะเป็นคนใจเดียวหรือยัง ใจไม่ดำ
ห้ามซื้อสอง หัวใจสองดวง
ซื้อไปแล้วหัวใจสองดวง
ไม่ดีเลย
นะคะตะกร้าพี่พีน่ารักมากเลยนะคะเหลือ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ
มีคนกดไปแล้วสองตัวตัวกำลังจะกดคนที่สามเดี๋ยวพอตู้กดเสร็จเราจะไปตะกร้าอื่นแล้วนะครับ
แม่ใจฟ้าหนูว่าหนูแค่จะบอกว่าไซส์ M เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะอกอยู่ที่สามสิบสี่ใครจะเอารีบกดนะไซส์ M นะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะอกอยู่ที่สามสิบสี่ใครจะรีบกดส่วนไซส์ S ยังมีไซส์อยู่นะคะอกที่สามสิบสองนะ
คำถามคือบุ๋มใส่ไซส์อะไรตอนนี้คือ สอง เอ็กซ์ แอล ครับ
อันนี้ที่หนูใส่อยู่คือ สองเอ็กซ์แอล
อกประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะตัวนี้ครับ
น้องบุ๋มน้องบุ๋มใส่ตะกร้ายี่สิบสองนะคะเมื่อกี้แม่แม่ถามหลายคนนะคะ
ตะกร้ายี่สิบสองค่ะ
เอาย่างหนูของหนูเอา เอา flash sale เลยป่ะครับ
มาเลยค่ะ
สิบสี่หรือสิบห้าได้เลยครับ
แม่แม่อยากได้มากตะกร้ายี่สิบสอง
อ่าแต่การยี่สิบสองข้างล่างครับ
นะพี่
flash sale นะคะ
ตัวสีดำ oversize อ่ะ
ตะกร้ายี่สิบสองที่หนูใส่อยู่ตอนนี้หนูใส่อยู่ที่
ขายไปหลายตัวมากเลยนะ
สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล นะ
ของพี่พีไซส์
แอบดูซิ
M
ผมดีค่ะ
ของหนู flash sale อีกหนึ่งนาที
อ่ะ
อีกหนึ่งนาทีมีทั้งหมดยี่สิบสามตัวพอมีจำนวน
อ่า
อันนี้หนูอันนี้คือการใส่ไซส์
ห้าสิบสี่ตัวไหนคะ
ตัว
ใหญ่
ตัวตะกร้ายี่สิบเอ็ด
สภา
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับไซส์ M
อกห้าสิบสี่ใช่นะคะ
วิมีครบไซส์เลยนะตัวเนี้ย
แม่ถามว่าอกห้าสิบสี่ใช่ไหมไซส์ M
เนี่ยเก้าสี่อ่ะ
มีครบทุกไซส์ค่ะของตัวพี่บุ๋มนะคะ
น่ารักมาก
ใส่นี้ใส่ก็น่ารัก
มาแล้วค่ะ flash sale ตะกร้า
โอ้ยราคา
เท่าไหร่คะ
สามพันเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดบาทถูกมากนะแขนยาวนะครับแขนยาวนะ
คุณเวอร์
นะ ยังไงอะ เอ็กเอ็กซ์
ไซส์
แอล มีแค่หนึ่งตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใครที่อกแบบสี่สิบ up เอ็กซ์
ไซส์ครบนะ
เอ็กซ์ แอล มีแค่หนึ่งตัว เอ็กซ์ แอล มีห้าตัวไซส์ L มีสี่ตัวไซส์ M มีแปดตัวและไซส์ S มีห้าตัว
ใส่
อ่ะเลือกได้เลยเอ๊ะน่ารักเหมือนกันเนี่ย
ใส่เลย ใส่แบบทิ้งทิ้ง
จริง ดูดิ
ทีมงานมาปักให้แล้วนะคะอันนี้ S สามสิบหก M สามสิบแปด L สี่สิบเอ็ด
ใส่แบบสบายสบายเนาะ
เอ็กซ์ แอล สี่สิบสาม เอ็กซ์ แอล สี่สิบห้าค่ะ
ใครจะเอากดได้เลยไซส์ L เหลือสี่ตัวแม่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่ สอง เอ็กซ์ แอล ที่หนูใส่อยู่ตอนนี้หนูใส่ สอง เอ็กซ์ แอล เนาะนี่
นะคะ
นี่เวลาใส่อย่างนี้ก็น่ารักเห็นปะ
โอ้ย ตกห้าสิบสี่ตะกร้ายี่สิบเอ็ดหรอคะ
น่ารักเลย นี่
ใช่ค่ะตะกร้ายี่สิบเอ็ดอกห้าสิบสี่ไซส์ M ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบสีแบบไม่ได้เยอะมากสีกำลังดี เชียร์ถ้าตัวนี้
ดีนะเนี่ย
จุ่มอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ดูไซส์ใหญ่ก็น่ารักนะดูดิ
อืมน่ารักน่ารักน่ารัก
ทิ้งทิ้ง เนาะ
มันดูรักไปอีกแบบ
ใช่มันดูคนละแบบ
เวลาแบบสบายๆ
คนละอารมณ์
ได้ครับ
แบบไม่พอดีตัวมันก็จะแบบ
แม่ถามหนูจริงป่ะแม่กดยัง
เออยังไม่มีใครกดเลย
อ้าวแม่ไปทำกับแบบนั้นนะ
ไม่รู้ช่างมันเถอะ
โอ้มันครบทุกไซส์เลยนะเสื้อพี่ปูใส่
เราซื้อของของเราดีกว่า
น่ารักมาก
โอ้ย
โคตรน่ารัก
ใช่ของมึงน่ารัก
Converse เราอะลดทุกคู่
อ่ะ
ลดทุกคู่ถ้าใครรู้ไซส์ตัวเองอยู่แล้วกดได้เลยเหลือ
โอเค โอเค
ห้าพัน กว่าบาทคือถูก
ได้แล้วเหรอ
อืม
มากๆถูกมากๆนะครับ
พี่เก่ง
นี่เป็นลายที่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวให้ดูทุกลาย
ค่ะ
ลายก็ปิดได้
มีลายนี้
มา
กดได้ลายนี้กดได้
ไม่กล้าลองใช้
และลายนี้
ถอดเสื้อ
กดได้พิมพ์ถามไซส์มาได้นะพิมพ์ถามไซส์ตัวเองมาได้นะใครดูรองเท้าอะครับใครดู Converse พิมพ์ถามไซส์ตัวเองมาได้นะบอกเอาง่ายกว่าง่ายกว่าที่จะมาพิมพ์ไล่เพราะมันเยอะมากไซส์อะ
ต้องใส่ด้วยนะ
ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับ
ยี่สิบเอ็ดเอาเลยครับ
เป็นเพื่อนจากเป็นทะเบียน เขามาช่วยอุดหนุน
ตอนนี้ตอนนี้ปักตะกร้าหนู
ขอบคุณค่ะ
นี่ภรรยานะครับ
เริ่มนี้
โอ้ยพี่พีเขารู้กันทั้งประเทศ
อ๋อ แม่เสื้อน่ารักมากอันนี้คือที่ใส่อยู่คือไซส์ S นะคะกดต้องกดเท่านั้นอันนี้ไม่มี X ไม่มีไซส์ L ไซส์เดียวนะอกเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สามสิบหกครับ
อกเริ่มต้นที่สามสิบหกนะคะนะก็คือไซส์ S นะอกอยู่ที่สามสิบ สิบหกนะแม่นี่ก็จะพอดีเกินวิเราใส่ใหญ่ๆอะน่ารักแน่เลยอะจริงๆ
มา อ่า คุณวินนี่พิมพ์ไซส์เข้ามาให้แล้วนะคะน้องแบบปักหมุดให้หน่อยค่ะ
แต่ตอนนี้เหลือไม่เยอะนะคุณบุ๋ม
ปักหมุด
เขาให้มาขายเสื้อพี่พีจริงมาขายฉันเฉยงง
คนคนรู้กันทั้งประเทศ
ไม่แล้วแล้วแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือคนลงจริงไม่รู้ทำอะไรผิดบางอย่างมันอาจจะต้องขึ้นใหม่นะหนู
ไม่ไม่เขาแก้ให้อยู่
แต่ละตัว
เอาเหรอ
อ๋อแบรนด์บอกแก้อยู่รอแป๊บนึง
มันเกิดจากอะไรเหรอ
ผิดเลยสักอย่างแต่ไม่รู้เหมือนกันเขาเลยปิดกัน
แต่มันไม่ขึ้นเลยนะ
ก็เขาปิดหลังบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ปิดหน้าบ้าน
ไม่บอก
อะไรนะ
ความลับ
เอ็กซ์ แอล
เธอกด น่ารัก I love TikTok
ไม่บอก ยังไม่รู้
เขาไม่ love ไม่เป็นไรฉัน love เธอเสมอ
ไม่ love แล้ว
ก็แล้วแต่หนูต้องใช้ทำมาหากินอยู่ ถ้าเกิดรองเท้าสั่งมาเราเปลี่ยนไซส์ได้ไหมคะ
พี่ค่ะ
เออแนะนำว่าให้
เออ flash sale พร้อมกันต่อเนื่องอยู่นะครับเหลืออีก
กดคืนดีกว่าแล้วก็สั่งใหม่
อ่า
สิบห้านาที
กดคือแล้วสั่งใหม่ง่ายกว่าแต่เธอ
ไม่ใส่สีแดง
ให้ทุกคนดูนะครับ
อาจจะไม่ได้ flash sale
นี่คนกำลังกลับมา
นึกออกปะ
ยี่สิบเอ็ดเนาะ
แล้ว
ตัวนี้ใครจะเอากดได้เลยนะคะนะสำหรับตัวที่หนูใส่อยู่นะคะนะน่ารักมากๆนะแม่บอกเลยว่าน่ารักจริงๆมีคนกดซื้อแล้วซึ่งอาจจะเป็นบุ๋มอาจจะเป็นตัวที่ไปกดให้บุ๋มปะไม่ตัวหลอกบุ๋มว่าตัวไปกดไซส์ เอ L ให้หรอ
กำลังกด
คนมาแล้วคนมาแล้ว
ตัวกำลังเครียดๆทุกคนตัวที่ใส่อยู่น่ารักมากๆนะอกนะคะไซส์ S อยู่ที่สามสิบหกนะคะตัวนี้นะไซส์
แนะนำว่าให้
S อยู่ที่สามสิบหกนะ
คืนแล้วสั่งใหม่ครับ ของคุณแก้มบุ๋มเป็นยูนิเซ็กนะ
เดี๋ยวทำ flash sale ตะกร้าของน้องบุ๋มให้นะคะ
อันนี้ไซส์อะไรคะ
M ปะ
มันใส่สวยนะเนี่ยอมไซส์ L อ่ะ
ฮะ L เหรอเนี่ย
ได้ มาปักตะกร้าแก้มบุ๋มขึ้นมาหัวหัวใจตะกร้าสิบสามครับ
ไซส์ L ค่ะ S L ก่อนอุ้ย คริสต์มาสป้าพี่โบ
โอ้ย
อะไรนะคะ
สิกองสวย
เสื้อมันแพงค่ะพี่ปูก็พูดใครใส่ก็สวยพูดจริง
เจ๊เอาอีกปะ
ใช่แต่เสื้อกองเป็นเสื้อแพง
ๆพูดก็จริง
คือทุกคนรู้เลยว่ากองสามพันกว่า
พี่ปูเนี่ยควรมีคาร์ดิแกนแพงๆสักตัวหนึ่งเวลาไปแบบบรูคขึ้นเครื่อง
นี่ไง นี่ไง
ทำไมพี่ปูไปญี่ปุ่นมาไม่ไปซื้อ
พูดก็พูดนะ โอ้
พี่ปูไปทำอะไรที่ญี่ปุ่นมา แบบกิจกรรมอะ
เธอน่ารักเปล่า
ไปดูสวนสัตว์เหรอ
ไปกินเบียร์
เฮ้ยน่ารักไหม น่ารักมาก อันนี้ไซส์เริ่มต้นน้องจะอยู่ที่ อกเท่าไหร่อะคะ
อกจะเริ่มต้นที่ สามสิบ ครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส
อ่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะอกอยู่ที่สามสิบนะคะตัวนี้นะแม่ดูไซส์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ
เก้าสิบห้าหรออะไรนะครับ